สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าช่องสอคุณศรี Channel ครับผม ช่วงนี้ก็ ถึงฤดูกาลเล่นอ้อยสดแล้วเนาะครับผม นี่อ้อยไฟ คือที่บ่รับแล้วเนาะครับผม อ้อยไฟก็น่าจะ ปิดฤดูกาลไหมครับต่อไปเป็นฤดูกาลอ้อย สดอย่างเดียวครับผม สดแต่สะอาดครับผม เปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลง ที่นี่ก็ประมาณสามตันได้ครับ ทีมงานแมคโครครับผม เอส เค ศูนย์สี่ห้าครับ ทีมงานรถดำ หัวการ์ตูนครับ นี่ ไปแปลงใหม่ครับ จะลอยสามครับผม มารวมงานครับ เจ้ารถคีบ หกหกหนึ่งศูนย์ครับผมบ่าวจักรีครับ จักรีน้องเซี่ยวครับ นี่ หูโคกหูปลาเลยครับมือนี้ ลุยลุยซ้ายในอย่างน้อยพี่น้อง นี่ครับผม ท่านใดเขามาแล้วก็ขอต้อนรับเข้าช่องสอคุณศรี Channel ครับผม ฝากติดตามเขาไม่กำลังใจเพจ สอสกุลศรี TikTok สอสกุลศรี Channel ครับผม ครับผม เปลี่ยนแปลงใหม่ครับ ท่านใดเขามาติดตามอยู่ก็ ฝากเขามาให้กำลังใจกันคือเก่าครับผม ลุยอ้อยสดครับ มือนี้วันที่สิบหกครับผมเฮ้ยมือนี้ประมาณบัดใด มือนี้วันที่สิบเจ็ดครับ เมื่อวาน วันที่สิบหกครับผมวันครูครับมือนี้วันที่สิบเจ็ดครับผม นี่ ลุยครับลุยลุยครับผม อ้อยสวยๆครับผม ร้อยสาม ลุยงาน ร้อยสุดแล้วครับ ตามนโยบายคือเก่าครับ นี่แหละครับผมวิธีเกษตรกรครับผม เขาเจ้าบอกให้เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดครับผม เลือกบ่ได้ครับ ทีมงานรถดำกับมาครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามครับ ทางช่องสอคุณศรี Channel ครับ ไว้ยังหลายอยู่ครับเขต หนองเสียวอำเภอหนองสองห้องครับนี่ ไว้หลายครับ โอ้ลุยไปอยู่ข้า ดำคัน หมดแล้ว